จ้า เปื้อนแล้วค่ะ ฝนตกบ่เซาจักเทื่อจ้ะ อยู่
ไปหา
อำเภอน้ำโสมนะคะ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ทำเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ช่วงนี้กำลังฮิต ไปหาหญ้ามาให้
เห็นบ่ ตัวใหญ่พอขัวแล้วเด้อ
โอ้โห เขาบอกว่าพอขัวแล้วว่าซั่น เอ้า ยางกินน้ำยังคะนะ มื้อนี้เฮาสิมาทำความรู้จักกับคุณนายหยางเด้อค่ะ คุณนายหยางเนี่ยที่จริงเธอเป็นหมาจร หมาจรที่นี่ค่ะ พี่น้องเหมียวคนใจดีนะคะ เก็บมาเลี้ยง เก็บมาเลี้ยง เดี๋ยวบัดนี้เพิ่นนั่นย้านโดนถิ่ม เวลาสตาร์ทรถไปไสเพิ่นก็สิแล่นนำจ้ะ เพิ่นสิแล่นแข่งกับรถ ย้านเฮาถิ่มเพิ่น ก็แล่นไปสักพัก ย้านว่าหาว่าใจร้าย เป็นหยังคือบ่เอาหมาขึ้นรถนำเนาะจ้ะ เพิ่นบ่ยอมขึ้นจ้ะ เพิ่นสิตะกายจนลง เพิ่นก็สิแล่นไปสักพักเข้าไปในบ้าน แล้วเพิ่นก็สิหยุด แล้วเพิ่นก็สิกลับมาถ่าอยู่บ้านคือเก่าจ้ะ เพิ่นย้านโดนถิ่ม เพิ่นก็เลยแล่นนำ หยาง มานี่ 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 เมื่อก่อนเพิ่นอยู่โรงบาลนะคะ เป็นหมาหลงมาแล้วก็น้องชายนะคะ ทำงานอยู่โรงบาล ก็จักสิไว้ไผเอาไปแถวนั้น คนเขาก็บ่ค่อยสนใจ ก็เลยเอามาให้อีหนูเหมียวเลี้ยง เวลาก็เป็นปีกว่าแล้วค่ะ เพิ่นก็อยู่นี่เฝ้าบ้านให้ เฝ้าบ้านให้ เห่าดีงาม แม่นบ่ลูก ตอนมาใหม่ๆ บักเห็บเต็มโตอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็อ้วนขึ้นแล้ว ตอนนี้บ่กล้าฉีดยาคุมให้จ้ะ ย้านเพิ่นท้องแหม ยาง นี่ค่ะ ชีวิตคุณนายหยางก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้เพิ่นมีบ้านแล้ว บ้านที่อบอุ่นด้วย บ้านหลังนี้มีสัตว์นานาชนิดนะคะ <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนายหยาง